ตอนนี้เราเริ่มการโจมตีพวกมันแล้วล่ะ อิสตะ เมื่อสงครามสิ้นสุด ทุกอย่างก็จะดีขึ้น ด้วยวิธีนี้ เราก็ไม่ได้หักหลังหรือทรยศใครและจะไม่มีใครมาหักหลังเรา
โทบิ
ซาร่า
ถ้าเจ้านำเขาออกไปตอนนี้จะเป็นอันตรายต่อเขาอย่างยิ่งเลยนะ อีกไม่นานเคนชิโร่ก็คงกลับมาแล้วล่ะ
แล้วเจ้ารับรองได้ไหมว่าเคนชิโร่จะสามารถสยบเขาได้ แต่ว่าข้า สามารถคิดวิธีการลัดที่จะช่วยเหลือให้เขาปลอดภัยระหว่างการต่อสู้ข้าจะพาเขาหนีไปให้ได้ หนีไปพร้อมกับเราเถอะนะซาร่าไปด้วยกันเถอะ
เขาไม่อาจจะ หนีไปกับเจ้าได้หรอกนะ
ทำไมอ่ะ ฮะ อ๋อ ใช่สิ เพราะอย่างนี้นี่เอง ข้าเข้าใจแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเซจิเขา
มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ไม่มีประโยชน์ ที่ข้าจะอยู่ที่นี่อีกต่อไป เราคงไม่ได้พบกันอีกแล้วอย่ามาเตือนข้าซะให้ยากเลย
โทบิ
ซาร่า ลาก่อน
โทบิ พวกเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว
ดีแล้ว ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ละ
ไอสมองกระจายเลยโอ้โห ไส้ทะลักอ๋อ
โอ้ยหนีฮะหนีฮะเฮ้ย นี่มัน
พวกมันมากันแล้ว โทบิโทบิ
โทบิ
โทบิชายคนนี้เป็นใคร เฮ้ยทุกคนอย่าขยับ
นั่นมัน หมัดของเขา ไม่ว่าพวกมัน จะขนมามากเท่าไหร่ หรือจะมาทางไหนก็ไม่อาจทำอะไรข้าได้ อย่านะข้าเป็นพี่ชายเทพเจ้านะเจ้าจะทำอะไรข้า เทพเจ้าดูหาจะต้องลงโทษเจ้าแน่
ไปเถอะไปเถอะ
เทพเจ้า ไม่มีอยู่ในโลกแล้วนะ ไหนล่ะเทพเจ้าดูฮา ตอนนี้หายหัวไปอยู่ไหนแล้ว
ฮะ จะเป็นใครที่นี่เป็นที่อยู่ของเทพดูหานะ
<laughs> แล้วยังไง
อย่านะอย่า
ไม่มีเทพเจ้าในโลกนี้หรอกนะ
ได้โปรดเถอะไว้ชีวิตเขาด้วย ข้าขอร้อง อย่าสังหารน้องชายข้าเลย ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ต่อไปเขาอาจจะมีประโยชน์ต่อใครๆได้อีก ถ้าเจ้าอยากสังหารเขาขอให้เปลี่ยน มาสังหารข้าแทนได้ไหม ข้าขอแลกชีวิตข้ากับน้องข้าก็แล้วกันนะข้าขอร้องเถอะ ได้โปรดไว้ชีวิตเขาด้วย เอาชีวิตข้าไปแทนได้ไหม ได้โปรดเถอะ อย่าทำอะไรเขาเลยไว้ชีวิตเขาเอาชีวิตข้า เอาชีวิตเจ้าแลกกับเขาอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ได้ ทำไมเจ้าถึงไม่กลัว ดวงตานั้น มันเหมือนกับดวงตาที่ข้าเคยมอง ทำไม ทำไม ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย ทำไมเสียสละแทนน้องของเจ้าทำไมจะทำเพื่ออะไร ข้าขอยุติสงครามนี้ รักษาเขาให้หายด้วย
อ้าว
นำเทพเจ้าดูฮาและโทบิกลับเข้าเมืองซะ เซจิ
จะไม่จำเป็นต้องรักษาอีกแล้ว นอนรอความตายที่นี่เถอะ
น้ำนี่ใช่ไหมเป็นสิ่งเลี้ยงชีวิตทุกชีวิตบนโลกนี้ ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เคนจิโร่ซัง กลับมาเร็วๆเถอะ
จงฟังข้า เจ้าจงไปซะ จงกลับไปหาเขา เขาต้องการเจ้า จงกลับไปหาเขาเดี๋ยวนี้
ท่านเป็นใคร
ข้าชื่อสานา ไม่มีครอบครัว เร่ร่อนอยู่ในเมืองเดียวดาย จงลงเรือลำนี้ไป แล้วล่องตามลำน้ำไปเรื่อยๆมันจะนำเจ้าไปสู่เมืองเดียวดายได้ เคนจิโร่ถูกขังอยู่ในเมืองเดียวดาย
ท่านรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
เรื่องความเจ็บปวดข้ารู้ดีกว่าใครๆในเมืองนี้ มีเขาเพียงผู้เดียวเท่านั้น